สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะ ของมื้อวันที่ 14 ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนดำดินค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาโตวิ่งค่ะเล่าให้วิ่ง8กับ9แล้วเน้น 8นะคะพี่น้องคะเขามาเป็นตัววิ่ง8ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมาเซียนดำดินแล้วจับคู่ให้87นะคะพี่น้องคะ87 86 85เนาะบ่มี88พ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าตัววิ่งนี่เขาตัววงกลมพอดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้นะคะเซียนดำดินมาวางแนวทางแล้วสำหรับแนวทางข้ามโขงเนาะเราก็เน้นตัววิ่งให้อีกคือเก่านะคะพี่น้องคะเน้นตัววิ่งให้ตัวเดียวค่ะพี่น้องแนวทางมื้อนี้นะคะของเซียนดำดินข้ามโขงสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะเซียนดำดินค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับเอส
ค่ะ
ตำลาวที่
ตำลาวค่ะมื้อเนี่ย
ตำลาวก็ได้เด้อ
ค่ะ
เริ่มเลยเนาะ
ได้เลยค่ะ
วิ่ง7กับ8
วิ่ง7 กับ
โอ้ยโอ้ยว่าผิดวิ่ง7กับ9ว่าผิด
วิ่ง7กับ9ค่ะ
เน้น9เลยแอดเอ้ยเน้น7เลยแอด
อุ้ยจะมันยังดอก
ว่าคือว่าผิดอีกแล้ว <laughs> ตื่นเต้น วิ่ง7วิ่ง7กับ9เน้นที่7
ค่ะ ค่ะ
จับคู่79
79ค่ะ
78
78ค่ะ
76
76ค่ะ
96
96ค่ะ
98
98ค่ะ
94
94ค่ะ
อันนี้กันไว้ไหมเนี่ยครับ มันเป็นยันยานอยู่
ค่ะ เบิ้ลแต่
กัน7กัน74กับ77
74กับ77ค่ะ
ครับ วันนี้3ตัว
ค่ะ
479
479ค่ะ
678
678ค่ะ
970
970ค่ะ
รอบนี้ให้3ตัวห้ามันเข้า3ตัว
ค่ะ
ครับ
โอ้ยฮ้อนเนาะ
ฮ้อนที่มือนี่ฝนตกเนี่ยทั้งที่
เอา แม่น บ่ตกค่ะมื้อนี้
อ๋อ
เน้นตัวใดคะเซียนคะ
เมื่อมัก79กับ78นี่แล้วแอด
79กับ78ค่ะ
ครับ
เออได้เลยค่ะ
ครับ
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะ แนวทางข้ามโขงมืออื่นค่ะ พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะเซียนดำดินเล่าวิ่ง7กับ9เด้อพี่น้องเด้อวิ่ง7กับ9นะคะ เน้นไปที่7นะคะ พี่น้องคะแนวทางจับคู่ค่ะมี7 9 7 8 7 6 9 6 9 8 9 4โตกันเนี่ย74กับ77นะคะ พี่น้องคะ3โต4 7 9 6 7 8 9 7 0นะคะเซียนดำดินแล้วเน้นตัววิ่งก็คือเน้น7นะคะจับคู่ค่ะเน้นไปที่79กับ78เด้อค่ะ พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินนะคะวันนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะ เขาตัววิ่ง8เนาะค่ะ พี่น้องเขาวิ่ง8แต่ว่าจับคู่เซียนดำดินแล้วบ่ได้จับให้88เนาะค่ะ พี่น้องแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดนี่เข้า8เด้อพี่น้องเด้อตัววงกลมพอดีนะคะเอาพี่น้องมื้อนี้อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมมื้อนี้เซียนดำดินแล้วเน้นเป็นพิเศษก็คือเน้นตัววิ่งตัวรูดนี่เน้น7เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเน้น7นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินค่ะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางข้ามโค้งมืออื่นนะคะ แนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมานี่เล่าเขาตัววิ่งตัวเน้นเป็นตัวเน้นพอดีนะคะสำหรับตัววิ่งนะคะเล่าเน้นให้8นะคะ พี่น้องคะงวดนี้เน้น7เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัววิ่งของเราเนี่ยส่วนมากสิบ่ค่อยหลุดปานใดนะคะ พี่น้องคะก็มีหลุดแน่อยู่แต่ว่าบ่หลุดดูจังซี่นะพี่น้องก็มีเขามาให้เห็นจังซี่นะสำหรับเลขวิ่งนะคะพ่อพี่น้องคะจังไดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ บางเทื่อของเรากับเขาดิอันยามที่แอดบ่ได้โทรไปเนาะพี่น้องของเรากับเขาดีอยู่พี่น้องแตะก่อนนี่แอดลงเรานี่แนวทางของเราเขาดีดีนะคะ พี่น้องคะเขา3ตัวก็เคยเขานะคะ พี่น้องคะช่วงนี้มันก็มีเขามีหลุดเนาะคือหลายคือทุกอาจารย์พี่น้องโอ้ยแอดก็เป็นหวัดจังบ่ทันได้เซาดีพี่น้องมันเป็นน้ำมูกไหลออกมานะพี่น้องคะทิชชู่ก็อยู่พุ่นละบ่ได้เอามา <laughs> พ่อพี่น้องอย่าให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อพี่น้องคะแอดก็สิได้ติดตามไว้ก่อนเนาะมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อวันที่15แล้วนะคะ วันที่15นี่เป็นของเพื่อนบ้านนะคะแล้ววันที่16ก็สิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามานะคะหรือว่าเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ อยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการเพื่อแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องกะโทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์เนาะที่แอดเขียนให้นะคะหรือว่าสิ add ID LINE เพิ่มเพื่อนเข้ามาก็ได้นะคะสะดวก ทางใดก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะแอดยินดีต้อนรับทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนเลยนะคะถ้าท่านโทรมาเนาะเบิ่งแล้วรวย หมายถึงว่าถ้าเบิ่งแล้วรวยบ่ได้รับโทรศัพท์ ทันทีที่ท่านโทรมาจังซี้เบิ่งแล้วรวยก็สิโทรกลับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อโทรเข้ามานะคะแอดก็สิ ถ้ารับสายอยู่นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆเซียนเลยนะคะทุกๆอาจารย์นะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องคะ กะ มันก็เศร้าแล้วล่ะแอดเป็นไข้เนาะเศร้าแล้วเนาะเหลือแต่เสียงที่บ่ทันได้ปกติปานใดแล้วก็สิมีไอมีจามแหน่จักหน่อยนะคะแต่ว่า เป็นไข้เป็นไข้เนี่ยตัวร้อนเนี่ยบ่มีแล้วนะคะพี่น้องคะเป็นไข้เป็นหยังบ่มีแล้วนะคะเพียงแต่ว่าสิจามมีจามแหน่ มีจามแหน่มีไอแหน่แล้วก็มีน้ำมูกไหลจักหน่อยหั่นล่ะพ่อพี่น้องคะ ระวังรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็หนาเดี๋ยวก็ฝนตกฝนลงจังซี่นะพี่น้องจัก แบบ เอาแนวนอนบ่ได้กับอากาศช่วงนี้บ่คือสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมื้อนี้ของก็สิบ่ฝนตกทุกมื้อก็สิตกตลอดพ่อแม่พี่น้อง จังซี่ล่ะก็เลยเฮ็ดให้คนบ่สำบายปานใดแถวบ้านแอเป็นไข้เกือบเบิดทุกคนนะพ่อแม่พี่น้องคะอากาศ ก็เปลี่ยนแปลงสิล่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อดูความเป็นห่วงนะคะพี่น้องคะ เอาก็สิมี ส่ำนี้ล่ะพี่น้องของเซียนดำดินเราบ่หลาย เรามีบ่หลายคู่ดอกไปพี่น้องคะแต่ว่าเราเน้น7เด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาเราเน้น8ตัววิ่งเนี่ยเราเน้น8มันก็เข้า8ของเราอยู่ดีพี่น้องมื้อนี้เราเน้น7นะคะเน้น7อย่างแรงเลยพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องหรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิรูด7ไปเลยสินะแต่ว่าถ้ารูดมันก็สิหลายตัวโพดเนาะหรือว่าสิเอาเฉพาะตัวที่ละวงหั่นก็ได้ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็ ให้ไว้เป็นแนวทางนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้ไว้เป็นแนวทางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนดิพี่น้อง มื้อนี้ลงคลิปให้เบิ่งช้าไปจักหน่อยเนาะแอดทำความสะอาดห้อง ซักมุ้งซักผ้าซักหยัง กว่าสิแล้วซักมือพี่น้องบ่ได้มันบ่ได้มีเครื่องซักเนาะซักมือ แค่อยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกพ่อแม่พี่น้องคะยังมีแดดอยู่โอกาส ผ้าก็สิแห้งอยู่มาแอดบ่ทันได้ไปเบิ่งผ้าจักเทื่ออยู่ ผ้าก็น่าสิแห้งอยู่นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้มันครึ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางใดจังหวัดใดบ้านใดภาพชัดบ่เสียงชัดบ่พ่อแม่พี่น้องมีคำติชมอีหยังคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะยินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์เลยเนาะแต่ว่าอาจสิได้ตอบคอมเมนต์ช้าไปจักหน่อยนึงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ แนวทางของเซียนดำดินมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมรับฟังของพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะ ขอบบุญขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากเซียนดำดินพร้อมค่ะ พี่น้องคะเอาแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ